ตอนนี้นะครับช่อง Vazup ของเราเนี่ยได้เปิด Super Thanks แล้วเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาที่คำว่าขอบคุณข้างใต้คลิปของเราและเลือกที่จะให้เราตามที่ใจเพื่อนๆต้องการที่จะให้ได้เลยนะครับสำหรับผมต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรามาโดยตลอดและขอบคุณล่วงหน้าสำหรับ Super Thanks นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยช่องของเราจะมีไม่ได้เลยถ้าเกิดไม่มีทุกๆคนมาคอยให้กำลังใจและคอยดูของพวกเราอยู่สม่ำเสมอ ขอบคุณครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาพูดคุยกับบทความจาก Wizarding World กันกับเรื่องของสิ่งที่แฮกริดสอนเราเอาไว้ในโลกเวทมนต์ และข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของบทความจาก Wizarding World ครับที่แฮกริดนั้นเขาได้สอนเรื่องราวต่างๆมากมายภายในโลกของเวทมนต์เอาไว้ให้กับเราเพื่อให้เรานะครับได้เอาเรื่องราวพวกนั้นเนี่ยมาใช้เรื่องราวที่แฮกริดเขาสอนเอาไว้นะครับในตอนนั้นเป็นเรื่องราวที่แฝงไปด้วยข้อคิดมากมายเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในคลิปนี้จะเป็นคลิปแดนล็อบบี้และแฮกริดอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับเมื่อไม่นานมานี้เองเราได้พบข่าวร้ายข่าวหนึ่งครับเกี่ยวกับนักแสดงที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีกับบทบาทของแฮกริดอย่างคุณล็อบบี้ครับเขาได้จากไปในวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมานี้ซึ่งเรานั้นนะครับก็น่าจะรู้สึกและสัมผัสได้เลยนะครับว่านักแสดงอย่างคุณล็อบบี้เนี่ยเขาเหมือนกับหนึ่งในครอบครัวของเราคนหนึ่งเลยเพราะว่าตั้งแต่เด็กมานะครับผมก็เติบโตมากับหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นี่แหละครับซึ่งในตอนนั้นนะครับแฮร์รี่จะเข้าโรงหนังปีละครั้ง และตลอดเวลาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมก็ยังคงดูจักรวาลของแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่เพราะฉะนั้นแล้วในคลิปนี้ครับจะเป็นเรื่องราวของแฮกริดและแน่นอนว่าเป็นคลิปที่แด่คุณล็อบบี้นักแสดงผู้เป็นนิรันดร์ เอาละครับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของแฮกริดที่เขานั้นได้สอนเราเอาไว้อะไรบ้างในเรื่องราวของโลกเวทมนต์อย่างที่เรารู้ครับตัวละครอย่างแฮกริดเนี่ยเขามีปูมหลังที่ไม่ค่อยดี และมีเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะเทาๆหน่อยๆแต่ถึงแม้ว่ามันจะเทาและมืดมนมากเพียงใดเขาก็ยังคงสู้เพื่อให้ตนเองนั้นไปอยู่ในเส้นทางที่เป็นแสงสว่าง และแน่นอนว่า ตัวละครนี้ถือได้เลยว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ประสบความสำเร็จในตัวของตัวเอง แน่นอนครับว่าไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องมีเวทมนต์ที่เก่งขนาดไหน เราไม่ใช่เขา เราแค่เป็นในตัวของตัวเอง เป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็นให้ได้ดีมากที่สุด บางทีนะครับ ไม่ต้องมีเวทมนต์ที่ร้ายกาจอะไรเลย ถ้าเราชอบสัตว์ เราก็เลี้ยงดูสัตว์ให้ได้มากที่สุด เราอยู่กับมัน มีความสุขกับมัน นั่นแหละครับคือสิ่งที่ดีแล้ว การที่อยู่กับสิ่งที่มีความสุขนี้นะครับ ถือว่าวิเศษที่สุดแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องพยายามเป็นในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากเป็นเนี่ย ผมคิดว่านั่นคือนรกทั้งเป็นเลยนะครับ เอาเลยครับ เราพูดนอกเรื่องมามากพอแล้ว เรามาฟังเรื่องราวที่ว่าแฮกริดเขาสอนเราเอาไว้อะไรบ้างดีกว่า ถ้าจะพูดถึงเรื่องแรกเลยนะครับ ก็คือความภักดีทำให้เกิดความไว้วางใจ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เรานั้นได้เห็นตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับ เริ่มแรกของเรื่องราวทั้งหมด จำตอนที่แฮกริดไปรับแฮร์รี่พอตเตอร์มาได้ไหมครับ ลองคิดดูสิครับทำไมอัลบัส ดัมเบิลดอร์ถึงเลือกที่จะให้แฮกริดเป็นคนมารับแฮร์รี่ และเมื่อเรารู้จักปากของอัลบัสจริงๆก็ไม่แปลกหรอกครับ ที่ทำไมอัลบัสถึงพูดได้เต็มปากเลยว่า ตัวของเขานั้นไว้วางใจแฮกริดด้วยชีวิตของตัวของเขาเอง ในตอนที่มักกอนนากัลนะครับตั้งคำถามกับอัลบัส แฮกริดเป็นคนที่จงรักภักดีมากที่สุดเลยนะครับ คนหนึ่งของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ แฮกริดเทิดทูนดัมเบิลดอร์มากๆเลยครับ แม้กระทั่งผู้ที่จาบจ้วงอัลบัสแค่นิดเดียวเลยนะครับ เขาก็เกือบจะไม่ไว้ชีวิตแล้วครับ อย่างที่เราได้เห็นเลย ในตอนที่แฮกริดพูดกับเวอร์นอนในภาคแรกนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเวทมนต์เพื่อวิเศษเสมอไป ลมดอกไม้สีชมพู และไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้เหมือนพ่อมดคนอื่นๆเขา พ่อมดที่ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ ก็ไม่ต่างอะไรเลยครับจากมักเกิลธรรมดาเท่านั้น เพียงแต่ว่าแฮกริดเขาพร้อมจะเปลี่ยนทุกๆอย่างครับให้กลายเป็นเรื่องวิเศษ ในขณะที่หลายๆคนนะครับต้องมีเวทมนต์ทุ่นแรง แต่แฮกริดก็พร้อมจะเอามือทั้งสองข้างของเขานั้น แบกต้นคริสต์มาสด้วยมือของเขา ตลอดจนรักสัตว์สิ่งมีชีวิตต่างๆมากมาย เขาดูแลมันด้วยมือของเขาทุกตัวครับ เขาให้ความรักกับพวกมันทุกๆอย่าง และทำให้เราพูดได้เต็มปากเลยว่า เขานี่แหละครับ คือชายที่วิเศษ แม้ว่าเขาจะไม่มีเวทมนต์ก็ตาม ถึงแม้นะครับว่าจะมีสิ่งมีชีวิตเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นที่แฮกริดไม่สามารถดูแลได้ นั่นก็คือแมวครับ แฮกริดเขาเป็นคนที่แพ้แมวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มีแค่แมวเท่านั้นแหละครับ ที่เขาไม่สามารถจะรักมันได้ รูปลักษณ์เป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ชายร่างใหญ่หน้าตาน่ากลัวหนวดเคราหนาเตอะ แต่ถือเค้กมาตามท่ามกลางสายฝน พายุที่โหมกระหน่ำ ที่สำคัญนะครับ ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เป็นลูกครึ่งยักษ์ครับ คิดดูสิครับว่าเขาจะต้องผ่านเรื่องราวที่แสนยากลำบากมามากขนาดไหน หลายๆคนอาจจะดูถูกเขามาโดยตลอดครับโอ้โหรูปร่างเขาเนาะใหญ่ขนาดนี้ น่ากลัวด้วยนะคือในโลกเวทมนต์นะครับผู้เผ่าคนยักษ์เนี่ยถูกมองว่าน่ารังเกียจครับและจะมีผู้ปกครองคนไหนล่ะครับที่จะกล้าฝากชีวิตไว้กับแฮกริดคิดดูครับน่ากลัวขนาดนี้แต่หลายๆคนนะครับเขามองเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกครับยิ่งแฮกริดนะครับเคยมีข่าวเรื่องการเปิดห้องความลับอีกด้วยก็อย่างที่บอกไปแล้วครับแฮกริดคือตัวละครที่น่าสงสารในหลายๆด้านจริงๆ แต่ว่าตัวของเขานั้นก็พร้อมไปสู่ข้างหน้าเสมอครับภาพลักษณ์ที่เราได้เห็นนั้นถึงแม้ว่ามันจะน่ากลัวสักเพียงไหนแต่เรื่องราวความเป็นจริงนั้นมันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ชายผู้นี้แสนดีพร้อมจะปกป้องเด็กๆทุกๆคนด้วยชีวิตเห็นอกเห็นใจและที่น่ายกย่องที่สุดก็คือ เขาจงรักภักดีเป็นอย่างมากครับซึ่งแน่นอนว่าการจะหาคนแบบนี้ในโลกแบบนี้เนี่ยมันยากมากๆจริงๆนะครับเขาเป็นคนที่ไม่สนใจหน้าไหนเลยและเลือกเส้นทางที่ถูกต้องเสมอครับ ปูมหลังที่แสนเศร้า ชีวิตของชายคนนี้ช่างน่าสงสารมากๆครับตอนที่เขา3 ขวบแม่ของเขาก็ทิ้งไปกลับไปสู่ดินแดนเผ่าคนยักษ์ของเธอจึงเป็นเหตุผลทำให้แฮกริดนะครับต้องอยู่กับพ่อเพียงแค่2 คนเท่านั้นซึ่งตลอดมาเขาก็คิดว่าไม่มีโอกาสได้เรียนหรอกครับสุดท้ายแล้วก็มีโอกาสได้เรียนที่ฮอกวอตส์ แต่ก็พังทลายลงครับด้วยน้ำมือของทอมริดเดิลน่าแปลกที่ชีวิตของเขานั้นเหมือนโดนคำสาปทำให้ไม่สามารถมีชีวิตปกติเยี่ยงคนสามัญได้เลย และนั่นแหละครับจึงเป็นสาเหตุทำให้เขาไม่สามารถเสกคาถาผู้พิทักษ์ได้แต่กรณีนี้นะครับน่าจะเป็นกรณีที่แฮกริดยังศึกษาไม่มากพอครับทำให้เขาไม่สามารถเสกคาถาผู้พิทักษ์ได้แต่ถึงกระนั้นการเสกคาถาผู้พิทักษ์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดีครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องยอมแพ้นี่ แฮกริดยังคงมีชีวิตต่อไปและสู้เพื่อความถูกต้องมาโดยตลอดครับเขายืนหยัดอยู่ข้างความถูกต้องแม้ชีวิตของเขานั้นจะมืดมนสักเพียงไหน และยังไงก็ตามโดยเหตุทั้งหมดทั้งปวงทำให้เขากลายเป็นคนของภาคีในยุคแรกนอกจากนี้แล้วนะครับแฮกริดยังเป็นคนที่พร้อมจะรับฟังทุกๆอย่าง ฟังคำเตือนของเพื่อนๆในมุมมองที่เขาเองไม่ถูกต้อง และยังทำในสิ่งที่ตนเองรักนะครับจนกระทั่งเขากลายเป็นศาสตราจารย์สอนวิชาสัตว์วิเศษ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้กลายเป็นเหตุผลอีกข้อหนึ่งครับนั่นก็คืออนาคตที่สามารถกำหนดเองได้ ชีวิตที่ผ่านมาจากที่เราได้ฟังกันทั้งหมดเลยนะครับ มันพร้อมจะบอกเขาเสมอว่า พอเถอะ พอสักที ชีวิตมันไม่ควรจะมีต่อไปอีกแล้วร่างกายก็มีแต่คนรังเกียจ แต่แล้วยังไงอะ ต้องเป็นแบบนั้นเหรอ ไม่แฮกริดไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ในโชคชะตาของตัวเอง ถึงแม้ว่าในหนังนะครับเราจะเห็นว่าชายคนนี้ไม่มีอะไรเลยแต่คุณรู้ไหมครับ ว่าถ้าเกิดว่าเรามองในมุมมองที่เป็นเขาจริงๆแบบมีตัวตนจริงๆ เขาสู้กับชีวิตของเขามาโดยตลอดนะครับเขาพิสูจน์ทุกๆอย่างและพร้อมจะเดินทางไปกับความผิดพลาด เพื่อพร้อมที่จะแก้ไขมันมาโดยตลอด สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับกับชายคนนี้เสกคาถาผู้พิทักษ์ไม่ได้เหรอแล้วยังไงอะร่างยักษ์เหรอแล้วยังไงอะร่างยักษ์ก็กันเวทได้นะเว้ยและนั่นก็ไม่แปลเลยครับที่หัวใจกล้าหาญของเขานั้นจะพาเขาอยู่กริฟฟินดอร์ ไม้กายสิทธิ์ไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็เลิศๆครับมีร่มสีชมพูหวานแหววปิ๊งปิ๊ง และทำทุกๆอย่างโดยสองมือของตนเองมาโดยตลอดมาถึงตรงนี้นะครับสิ่งเดียวสำหรับคลิปนี้นั่นก็คือขอบคุณครับขอบคุณจริงๆสำหรับล็อบบี้ ถึงแม้นะครับว่าเราจะไม่มีวันเจอแฮกริดในโลกของความเป็นจริงอีกต่อไปแล้วและแน่นอนครับว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีคุณล็อบบี้ในฐานะคุณแฮกริดตลอดไปแล้วสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมนะครับมี Super Thanks แล้ว <laughs> สวัสดีครับ